ไม่ทำไมมืดวะผมไลฟ์สด
อะไร
ผมไลฟ์สดทำไมมืดวะ
ก็ต้องเปิดไฟคนไลฟ์สดเขาปิดไฟเหรอพี่
เหรอไหนลองเปิดไลฟ์ ไหนลองไอ้นั่นดิลองเปิดดูใน YouTube คุณนี่มีป่ะ ดูในไอ้ Facebook คุณมีป่ะ
โอ้ยก็ถ้าเปิดไฟมันจะมีความสว่างเพราะไลฟ์สดขายของอ่ะเขาก็ต้องเปิดไฟในบ้านใครก็จะปิดไฟปิดไฟมันก็มืดหมดเลย
ไม่ เออใน อืม แต่ลองเปิด YouTube ไม่ต้องเปิดไฟผมเปิดให้เปิด YouTube เนี่ยผมลองดูเฉยผม test ดูเฉย
เปิด
ผมเปิด YouTube ของคุณเนี่ยเปิดไอ้
จะไปเยี่ยวก่อน
สกุลเหลียงแห่งเหอตงเดิมเจริญรุ่งเรือง แต่จักรพรรดิลี่หวนเฮียนเข็นฆ่าสกุลเหลียงรอถึงยามกระหม่อมนั่งตำแหน่งหัวหน้าตระกูล
เปิดดูใน Facebook อ่ะ
ในบ้านกระหม่อม ก็ไม่มีลูกหลานที่ใช้ได้แล้ว สกุลเหลียงแห่งเหอตง เจริญรุ่งเรืองเกือบ100 ปี ตอนนั้นชื่อเสียงเลื่องลือบัดนี้ต้องกลับมามีสภาพเช่นนี้ มันทำให้ข้า เจ็บปวดใจเหลือเกิน ยังจำได้ปีนั้นกระหม่อมเข้ามาพึ่งพิงฝ่าบาท พอมีผลงานอยู่บ้างฝ่าบาททรงล้อเล่นกับกระหม่อมถามกระหม่อมว่าอยากให้ขอตำแหน่งให้ลูกหลานที่บ้าน กระหม่อม พูดไม่ออกจริงๆเพราะที่บ้าน ไม่มีลูกหลานวัยฉกรรจ์ที่ใช้ได้จริงๆกระหม่อมมีพี่น้องสองคนแม้เป็นลูกแท้ๆของบิดาแต่ไม่เอาไหนสักคนกระหม่อมในฐานะลูกเลี้ยงถูกบิดาเสนอให้เป็นเจ้าเมืองก็ละอายใจต่อพระเมตตาพอแล้วบัดนี้ ยิ่งไม่ทราบว่าควรตอบแทนฝ่าบาทอย่างไร โอ้เฮ้ย ร้องไห้ทำไมมีอะไรก็พูดกันดีๆสิ
ไหนลองเปิดลองมาเปิดไอ้ Facebook คุณดูดิว่า
กระหม่อมจะไม่รู้จะรับว่าเหลียงซ่านเหลียงเสียให้ไร้ความ
มีป่ะ Facebook กับ
ก่อน
สามารถ
อืม
หากเป็น
เพราะว่าผม test ดูดิว่า
ต่อให้ไม่ผู้คนอะไรและไร่นาก็ยังไม่คู่ควร
ถ้าผมไลฟ์สดแล้วมันจะไอ้ ขึ้นอย่างนี้เปล่า
แต่กระหม่อมจะทำอะไรได้ กระหม่อมอายุใกล้
อ๋ออันนี้มันใช่มันคนละมัน
40 ก็ทำได้แค่ยอมทนไปหวังว่าลูกหลานรุ่นต่อไปจะมีคนที่มีความสามารถสักสองสามคน
อ๋อผมไปเปิดผิดช่องเนี่ยผมเปิดทางหาผมนี่หว่า
ความทุกข์ของสกุลเหลียงของพวกเจ้าแต่ว่าเจ้าช่วยบอกมาสิว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับคดี
อะไร
ผมเปิดผิดนะผมเปิดไปหาผม
นี้ด้วย ดึงมาพัวพันโดยที่ไม่รู้
แต่ลองเปิดดูที่ว่าของคุณมีป่ะ
ชื่อเสียงของปี
มีอะไร
ถือว่าไม่ควรจะให้สื่อซ้ำจาก
เอออย่างนี้สว่างเลยผม
หาไม่รู้เรื่อง
ปักลืมกลับหน้ากล้องนี่หว่า test ดูเฉยๆว่าใช้ได้ป่ะเดี๋ยวเกิดผม
อะไรล่ะเทสอะไรจะเอา
test ใน Facebook กับ YouTube เนี่ยขึ้นป่ะผมดูนี่ลองดูผมลอง test ดูเฉย
ต่อไป กระหม่อมคิดว่า
เดี๋ยวเกิดผมไลฟ์สดก็มีไลฟ์สด
จะไม่เป็นผล ต่อข้า
<laughs> จะลองดูว่ามันไอ้นั่นหรือเปล่าผมลองดูไลฟ์สดดู ลอง test ดูเฉย
เจ้ารู้แล้ว
ไม่เห็นจะมีอะไร
เจ้าไปก่อนนะ
ช่อง YouTube ช่อง YouTube อ่ะมีป่ะ
เออไม่มี
กดไปช่องที่ผมช่องผมอ่ะกดเข้าไปช่องผมนี่ไม่ใช่เปิดไม่ใช่ YouTube ผมจดไม่ได้ใช้ช่องผมอ่ะ
จือเซิน เจ้า มีเรื่องอะไร
ก็เป็นสามารถวิเชเปิดหรือช่อง
กับข้าใช่ไหม
YouTube ของผม ต้อง Facebook ก่อนกันแหละลองดูดิช่อง
เออเดี๋ยวก่อนจะเร่งไปไหน
เนียนคนที่ผู้บงการจริงๆระหว่างการวางตัวของเสียก็ไม่เหมือนคนมีเล่ห์เหลี่ยม
พวกก็หาอยู่เนี่ย
แต่ว่าไอ้ลอง
เช่น
test ดูดิเดี๋ยวเกิดผมไลฟ์สดไลฟ์เราลองไลฟ์สดดู
นี้จะเป็นใครไปได้ ที่วางแผนเรื่องนี้อยู่เบื้องหลัง จะมีใครมีความสามารถรู้ว่าองค์รัชทายาทจะต้องมาขี่
เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งค่าตั้งอะไรไว้
ที่รับรองจือรุ่นน่าจะเป็นใคร ที่ยอมลงทุนลงแรง ป้ายสีเรื่องนี้ให้องค์รัชทายาท ทำลายชื่อเสียง นี่อาจจะเป็น ฝีมือของญาติผู้พี่ของชายาองค์รัชทายาทสูงสุดเพราะว่าเขารับผิดชอบดูแลเรือนรับรองจือ
คุณทำอะไรให้เสร็จเป็นอย่างๆเลยคุณจะไปสนใจอย่างอื่นเลย
สนใจอย่างอื่นอะไรก็กำลังพิมพ์ชื่อพ่ออยู่
กระหม่อมกล้าขนาด
พิมพ์ทำไมใน Facebook มันมีอยู่แล้วไง
แต่ตรงนี้มันต้องพิมพ์ไม่พิมพ์ก็ไม่มี
ถ้าอย่างนั้นเจ้าคิดว่าผู้บงการอยู่เบื้องหลังเป็นใคร
อะไรลูก
ผู้บงการคนนี้คือใคร
อ้าวแล้วมาโทรศัพท์คุณเป็นอย่างนั้นนะโทรศัพท์ของคนอื่นเขากดเข้าไปเขาก็หาเขาเอาเข้า
ไม่ร้อง
Google เขาก็หาเจอละ
สิ่งที่เขาทำ
มีรูปที่พ่อถ่ายบ้านตากอากาศ
ไหนมาดูดิ ผมมาดูดิคุณไปดูที่ไลฟ์สดสินี่ไลฟ์สดนี่เห็นไหม
ไหน
นี่ไงมากดดูดิ ได้ไหม
ทำให้เขารู้สึกไม่ดีแทนท่านพ่อที่
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ล่วงลับไป
แล้วเนี่ยมาไลฟ์สดอยู่ช่องผมเขาเข้าไปดูที่ช่องผมนี่มันไลฟ์สดเนี่ย แล้วลองกดเข้าไปใน Facebook ดิ เอ้ยกดไปใน YouTube ดิมันมีช่องผมที่ไลฟ์สดอ่ะ
อันเนี้ย YouTube
อันนี้ YouTube ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วกดเข้าไปใน Facebook สิ
พี่สาวจะไม่
ให้ผมให้ดูผมให้ลองดูเฉยเสียงมันออกไหมล่ะเปิดดูที่เสียงมันมี
เสียงมันค่อย
ทิ้งข้า
คุณเปิดเสียงค่อยล่ะ
จะพาทิ้งข้ามัน
คุณกลัวคนเขาได้ยินหรือไงคุณอยู่ใช้คุณของคุณคนเดียวคุณกลัว
อะไรค่อยมันก็ไม่ค่อยนะเนี่ยมันก็ดังของเขา
เหรอผมไอ้
แค่นี้แล้ว
ยังใส่
ถ้าก็เปิดดังหูระเบิดพอดี
นี่เปิด YouTube ได้ไหมลองเปิดเข้าไปที่ Facebook เลย
ก็เดี๋ยวกำลังจะเข้าเฟซก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงไม่ต้องรีบ
เพราะว่าเวลา พอดูว่ามีคนไอ้ไม่ใช่ว่าดูเฉยว่าไอ้การไลฟ์สดเนี่ย
ไม่คำนึงถึงชีวิต ออกแรงออกเป็นมาตลอด มอบชีวิตของคนทั้งตระกูลไว้ในมือเขาหมดแต่สุดท้าย
เข้าไป Facebook ที่มีไหม
กลับต้องมีจุดจบเช่นนี้
มีปุ๊บ ตั้งไลฟ์สดลองไลฟ์สด
มันเป็นเขาพี่น้อง 7 คน
ดูที่ว่าหลังไหนวะ
ตอนนี้เหลือเพียงแค่เจ้ากับข้า2 คน ตกลงมันเรื่องอะไรกันแน่ฮะ
เพราะว่าผมตั้งค่าไว้นานแล้วผมลืมมันตั้งค่าตัวเองไว้นานแล้ว
แต่มั่งคั่งสงบสุข ที่อีกไม่มีอะไรทำจะตามสกุลเหวินของพวกเขาไปก่อกบฏให้ได้
ตั้งค่าของไอ้เนี่ยไลฟ์สดของไอ้
จากในนั้นอย่างนั้น ข้า อยู่ภายใต้อำนาจคนคนเดียวท่านเป็นเล่ถูพระญาติของฮ่องเต้กินดีอยู่ดีตำแหน่งสูงสุด
อันนี้อันนั้นของ YouTube ใช่ไหม
อะไรที่ทำให้ท่านไม่ยอม
อันเนี้ยของ Facebook
เออไหนดูซิเฟซบุ๊ก
กำลังหาอยู่เนี่ย
ก็เพราะหัว
ทำไมผมหา
ข้าถึงมองฝ่าบาทอย่าง
เครื่องพ่อกับเครื่องเขามันไม่เหมือนกัน
ปลอก คนเกรงกล้าวจริง คนในประเทศสกุลหลิวอี้ออกนอกเมืองไปนานแล้ว
มันเปรียบกันไม่ได้เครื่องพ่อเครื่องพ่อ
เอาคืนให้หัวจินหัว
เครื่องใครเครื่องมันมันจะข้างในมันเหมือนกันที่ไหนล่ะ
แต่เขากลับหนี ตอนที่หลิวจือเซิ่งพ่อลูกคืนดีกัน
ฝ่าบาททรงเป็นเช่นนี้เสมอ
นี่ก็กำลังฟ้องร้องไอ้นี่อยู่
พระองค์หวังเพียงให้ทุกคนปรองดองเหมือนครอบครัวเดียวกัน
Apple กับอะไรวะ ยี่ห้อหนึ่งอะ
หาก
คุณอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
โทรศัพท์ เขาจะ ให้เอาโทรศัพท์ไปคืนแล้วก็จะคืนเงิน
ผู้ก็ต้องตายไป
คุณก็เอาเปิลคุณไปคืนเขาสิเขาจะได้คืนเงินให้คุณ
ไม่เอาเขาใช้มานานแล้ว
อาเหอ
เอาไปคืนเดี๋ยวก็ข้อมูลก็ไม่มีไม่เห็น
ข้าเป็นฝ่าบาทเป็นพิเศษ
อ้าว
มีเลยเฟซบุ๊กอ่ะ
เจ้าต่างหากที่เป็นของเขาองค์ปัจจุบัน
คุณดูที่ถ่ายทอดสดอะ
แต่ข้าของเราอยู่ในองค์รัชทายาท ตอนนี้องค์รัชทายาทแม้ทั้งหมดทีมร่วมฆ่าคนไปได้ แต่เรื่องที่เขาแอบรังพบภรรยาขุนนางเป็นที่รู้กันไปทั่วชื่อเสียงถูกตัวเขาเองทำจนป่นปี้นานแล้ว
ไม่ใช่
ข้ายิ่งคิดก็ยิ่งรับไม่ได้ ทั้งที่องค์ชายสามเป็นฮ่องเต้ผู้ปราดเปรื่องในอนาคตแต่ก็เพราะ
ไหนมาดูดิ
ยังหาไม่เจอกำลังหาอยู่
ของมารดาทำให้เดือดร้อนทำให้ต้องยอมจำนนต่อสว่างคน
ไปที่ช่องเลยคุณไปที่ช่องเลย
ก็ไปที่ช่องแล้วไง
ข้าคือภรรยาคนแรกที่แต่งถูกต้องตามประเพณีไม่ใช่หลังลูก
โอ้ทดสอบดูเลย เวลาไลฟ์สดมันจะออกไปสองทั้งสองสองเลย
ท่านอย่าเอาความคิดน้อยเนื้อต่ำใจของท่านมาใส่หัวข้า
สอง
ถ้าพ่อจะทำอย่างนั้นพ่อก็ไลฟ์สดใน YouTube ใช่ไหม
ยังเป็นพระมาตุลาอุ้มชูโอรสสวรรค์
แล้วพ่อก็ลงไปแล้วก็ค่อยไอ้นี่มาใส่
ไม่เจ็บเมื่อคุณไม่ต้องยุ่ง คุณไม่ต้องยุ่งผมมาไลฟ์สดออกมันไลฟ์สดออกได้ทั้ง
พอใจทั้งหมด
สามสี่ทางก็ได้คุณไม่ต้องเรื่องนี้คุณไม่ต้องยุ่งคุณให้มันดูผมดูจะดูว่ามันออกจาก
มีบุญคุณต่อฝ่าบาท
ช่องเนี้ยไปที่ช่องนู้นหรือเปล่า
ราชาก็ยังไม่เคยใครๆรัก
ไปออกช่องนู้นหรือเปล่าผมไม่ได้ถามเรื่องนี้ว
มีแต่ท่าน
ไม่ม่
า
ี
เอามาดูสิว่าถือไว้อย่างเงี้ยถือไว้สิอะไรอย่างเงี้ยเอามาดูสิว่ามันทำไมไม่มีมันไม่ออกหรือไง
ไปช่วยเดียวดายล่าช้า
คุณกดเข้ามันมีช่อง YouTube ช่องไหนคุณไปเปิดเข้าช่องไหน
ก็บอกว่า Facebook
มาดูดิ
อ่ะ
ผู้ชมตาใช่ไหม
ถอดปลั๊กออกก่อนดิ เออเอาถือนี่ไว้ ถือไว้เฉย
เจ้าอย่าคิดจะตะล่อมข้า
ข้าตะล่อมท่าน หลายปีมานี้จิ๋วเซิงสืบเรื่องท่านได้แอบผ่านมาไม่น้อยคดีหลอกถึงกษัตริย์ของเหวินซิว ท่านมีเอี่ยวไหม การตายของผู้ส่งสารขาดอง
ไหนไม่มี คุณไปเข้าอีกนี่
อืม เมื่อกี้ก็ว่าเข้าสามารถ design
ที่ตอนนี้เขายังไม่ถูกกับฝ่าบาท
มันไม่เห็นจะมีเลย
นี่มันมีเหรอนี่คุณเข้าไปนี่มันมีสองอันนี้มันใช่เหรอคุณดูมันใช่คนนั่นเปล่า
ก็หาก็เลื่อนหาขึ้นไปไงคนชื่อนี้มีเยอะแยะ
อะไรทหารที่ไปสำรวจภูพิ
ไหน
ก็ต้องเลื่อนหาถ้าไม่เจอก็แสดงว่ามันไม่มี
อาน
มันไม่ใช่มันไม่มีมันกดเข้ามามันไม่ใช่
เพราะอะไร
เนี่ย มันไม่ใช่เนี่ย เออ แต่เข้าเฟซบุ๊กตรงไหน ไหนเฟซบุ๊กตรงไหน่
ไม่ใช เป็นอยู่นี่
ไหนเฟซบุ๊กอยู่ตรงไหน
เออนั่นแหละ
เข้าไปเฟซบุ๊กเนี่ย
ข้าได้รับการขอความช่วยเหลือจากผู้สืบศาสนา ระหว่างทางที่เดินทางมา
หา
ข้าได้รู้ว่าข้างหน้ามีไอพิษ ข้าได้ส่งคนไปตรวจสอบ ทหารที่ไปตรวจสอบกลับมาบอกว่าไอพิษ
ไหน มันไม่มีเข้าไปมันไม่ใช่มันเปิดไม่ได้ design มันโมเดิร์นอะไรเนี่ย
ก็บอกแล้วมันไม่ได้มีชื่อนี้พ่อคนเดียวที่ไหนนะ
ไหนล่ะมีอ่ะอยู่ในนี้มันมีอ่ะ
ก็ถ้าค้นหาแล้วมันไม่มีก็แสดงว่ามันไม่ได้เข้า
เออ
ถ้าค้นหาว่าค้นหาแล้วเจอก็แสดงว่ามันเข้า
เวลาของผู้เฒ่าเจียนอันในการไปช่วยเหลือได้เช่นนั้นสุดท้าย ฝ่าบาทจะต้องต่อว่าหานเสวียนแน่นอน ดังนั้น ข้าเลยฆ่าทหารสืบข่าวกลุ่มนั้น แต่สกุลเสวียนสกุลเย่ในข้างในมานาน ท่านเอาผู้เฒ่าเจียงอันจะชื่อเสี่ยวเย่หอได้อย่างไร อาเหิง เจ้าให้ร้ายข้า
ให้ร้ายท่าน ข้ากำลังช่วยท่าน
เนี่ย ทำไมผมกดเข้าไปหาเจอเนี่ยเนี่ย
คงเกีย
เนี่ยไลฟ์สดอยู่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยออกโทรทัศน์เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แหมกดเจอก็คือเจอ
นี่ไง
ไม่ใช่มาโอ้โห
ไม่ใช่ผมพูดถึงว่าคุณทำไม
ก็หาไม่เจอไง
เวลา คุณอ่านหนังสือไม่ถูกต้องไงคุณอ่านหนังสือไม่ครบถ้วนไงคุณอ่านหนังสือแค่ชื่ออย่างเดียวข้างหลังคุณมันถูกอ่ะข้างหลังคุณมัน
เขา SmamrtDesign ไม่ใช่เหรอ
ตะกี้มันไม่ใช่ชื่อนี้คุณจะผมจะกดให้คุณดูคุณอ่านหนังสือไม่ถูกต้องไงคุณใส่แว่นตายังไง
อ่าจับจับจับ
คุณอ่านหนังสือไม่ถูกครบนี่ไง คุณอ่านหนังสือไม่ครบถ้วนเองคุณอ่านหนังสือตัวหนังสือคุณไม่ครบถ้วนเองแล้วคุณไปว่าคนอื่นเขาได้ไง
เขาว่าใครว่าพ่อเหรอ
ไม่ใช่คุณไปว่าหาไม่ถูกต้องไง
เขาบอกเขาหาไม่เจอเขาไม่ได้ไปว่าอะไรพ่อเลย
เออ
แล้วพ่อมาพูดว่าเออเขาว่าพ่อ